สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เพื่อไทยจับมือภูมิใจไทยแถลงตั้งรัฐบาล เจ็ด สิงหาคม นพดล เชื่อโหวตแคนดิเดตนายกครั้งต่อไปจะเรียบร้อยลั่นเพื่อไทยน้อมรับฟังทุกเสียง และยึดประโยชน์ชาติและประชาชนมาก่อนพรรค เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคเพื่อไทยได้แจ้งกำหนดการแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลโดยสองพรรคร่วมเพื่อไทยและภูมิใจไทย นายนพดล ปัทมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเห็นชอบแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปว่าน่าจะเป็นไปอย่างเรียบร้อยต้องใช้เวลาตัวแทนพรรคไปเจรจาหาเสียงจัดตั้งรัฐบาลการล่าช้าออกไปไม่กี่วันคงไม่กระทบโรดแมปในการตั้งรัฐบาลเข้ามาขับเคลื่อนประเทศและแก้ปัญหาเศรษฐกิจขณะนี้สื่อและนักวิเคราะห์ถกเถียงกันว่าใครจะเป็นนายกจะพลิกขั้วไหมแต่ที่พรรคเพื่อไทยกังวลคือปัญหาปากท้องราคาพลังงานสูงขึ้นรายได้ประชาชนหดหายหนี้สินครัวเรือนยาเสพติดระบาดปัญหาภัยแล้งเอลนิโยปัญหาไทยเสียโอกาสในเวทีโลกเด็กหลุดจากระบบการศึกษาจัดทำงบประมาณประเทศเป็นต้นพรรคคิดตลอดว่าทำอย่างไรจึงจะมีรัฐบาลมาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเพราะเราเอาปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ใช่ง่วนกับการตั้งรัฐบาลเพื่อมีอำนาจอย่างเดียวนอกจากนั้นนักธุรกิจนักวิชาการหลายคนเห็นว่าควรมีรัฐบาลโดยเร็วทางเลือกที่ได้ทอดเวลาไปเกือบปีเพื่อให้สวหมดอำนาจโหวตนายกแล้วค่อยให้สภาผู้แทนโหวตนายกน่าจะมีผลเสียมากกว่าผลดีทั้งนี้พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยแถลงตั้งรัฐบาลเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีช่องทางนี้เมื่อถูกถามว่ามีคนวิจารณ์ท่าทีเพื่อไทยมากมายในช่วงนี้นายนพดลกล่าวว่าเราเคารพความเห็นต่างแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็นำมาคิดต่อน่าเสียดายบางคนด่าล่วงหน้าไปแล้วแต่ขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าพรรคเพื่อไทยจะเลือกแนวทางที่ดีที่สุดสถานการณ์การตั้งรัฐบาลขณะนี้ไม่ใช่งานง่ายเราไม่ได้วิ่งอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์แต่ต้องทบทวนสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำมาสสของพรรคเห็นชอบโหวตให้คุณพิธาครบหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงและโหวตไม่เห็นด้วยกับญัตติที่ไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาเป็นครั้งที่สองครบหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงพรรคไม่ได้บิดพลิ้วเลย หลังจากที่พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็ส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทย ซึ่งเราก็ต้องพยายามหาเสียงให้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ขณะนี้ก็ต้องดำเนินการขอเสียงสนับสนุน ผมขอความเป็นธรรมให้พรรคเพื่อไทยด้วย ว่าพรรคไม่ได้มีทางเลือกมากมาย แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด โดยยึดมั่นประโยชน์ของประเทศและประชาชนมาก่อนประโยชน์พรรค นายนพดลกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ